เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎก เรื่องราวของผู้คนในยุคพุทธกาล เสนอตอน สายใยแม่ลูก แม้ภพชาติก็มิอาจขวางกั้น ในกรุงราชคฤห์เมืองหลวงของแคว้นมคธ มีครอบครัวหนึ่ง สมาชิกในครอบครัวล้มป่วยด้วยโรคอหิวา โรคร้ายนี้ได้ฆ่าชีวิตเกือบทุกคนในบ้าน ยกเว้นหญิงคนหนึ่ง เธอได้ตัดสินใจทำตามความเชื่อที่เล่าต่อกันมาว่า หากบ้านหลังใดมีคนตายด้วยโรคอหิวา สมาชิกที่เหลือต้องทิ้งบ้านและทรัพย์สมบัติทั้งหมด แล้วให้พังฝาบ้านหนีออกไปทางช่องฝาบ้านนั้น หญิงคนนี้หนีตายจากโรคร้ายมาได้ แต่ทว่าเธอหมดสิ้นทุกสิ่ง กลายเป็นคนอนาถาไร้ที่พึ่ง ต้องระหกระเหินไปอาศัยอยู่ขอบชายคาบ้านคนอื่น ซึ่งคนในบ้านหลังนั้นต่างรู้สึกสงสาร จึงได้ให้น้ำข้าวและเศษข้าวตังที่เหลือติดก้นหม้อ ให้เธอได้กินพอประทังชีวิตไปวันต่อวันเท่านั้น กระทั่งเช้าวันหนึ่ง พระมหากัสสปะเถระ ท่านเป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ว่าเป็นผู้เลิศทางด้านถือธุดงควัตร ซึ่งพระเถระได้นั่งสมาธิเข้านิโรธสมาบัติต่อเนื่องกันเป็นเวลา7 วัน 7 คืน เมื่อออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว ท่านได้ตรวจดูด้วยญาณทัศนะว่า บุคคลใดหนอจะได้เป็นเจ้าของบุญใหญ่ที่จะได้ใส่บาตรกับท่านผู้ซึ่งเพิ่งออกจากการเข้าสมาบัติที่บริสุทธิ์บริบูรณ์นี้ และแล้วพระเถระก็มองเห็นหญิงผู้อาภัพคนนี้เข้ามาในคายาน เมื่อพิจารณาดูท่านก็รู้ว่า หญิงคนนี้จะมีชีวิตอยู่อีกไม่นาน หลังจากที่เธอตายแล้ว เธอต้องไปสู่นรก เสวยทุกข์ทรมานอยู่ในนรกนั้นยาวนาน เพราะอำนาจบาปกรรมที่เธอเคยก่อไว้ และเมื่อมองย้อนไปในภพชาติอดีต หญิงคนนี้คือมารดาที่เคยฟูมฟักเลี้ยงดูท่านมาในภพชาติอดีตนั้น ด้วยความกตัญญูและด้วยมหากรุณาปรารถนาให้เธอได้บุญใหญ่เพื่อเป็นเสบียงติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า พระเถระจึงถือบาตรเดินมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของหญิงผู้อาภัพนั้น เพื่อตั้งใจจะไปโปรดเธอโดยเฉพาะ ขณะนั้นเองท้าวสักกะเทวราช ราชาแห่งเทพ ผู้ปกครองสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระองค์ทรงรู้ว่าวันนี้พระมหากัสสปะเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ หากใครได้ใส่บาตรกับพระภิกษุที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติเช่นนี้ เขาผู้นั้นย่อมได้บุญใหญ่ ไม่ว่าเขาผู้นั้นจะเป็นหญิงหรือชาย เมื่อปรารถนาสิ่งใด ย่อมสมหวังดังใจภายในวันนั้นทีเดียว แม้พระองค์เองก็ปรารถนาที่จะได้บุญใหญ่นี้ด้วย ท้าวสักกะพร้อมด้วยเหล่าเทพอัปสรผู้เป็นบริวาร จึงนำเอาอาหารทิพย์รสเลิศ ออกจากวิมานณสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาปรากฏกายอยู่ณเบื้องหน้าของพระเถระ เพื่อจะดักรอใส่บาตรแด่ท่าน ฝ่ายพระเถระเมื่อเห็นว่าท้าวสักกะมาดักรอจะใส่บาตรเช่นนี้ ท่านจึงกล่าวห้ามและตำหนิไปว่า ท่านท้าวโกสิยะ เหตุใดพระองค์จึงทรงทำอย่างนี้ ขอพระองค์โปรดอย่ามาแย่งสมบัติของคนยากไร้เข็ญใจเลย ว่าแล้วพระเถระก็เดินผ่านท้าวสักกะและบริวารไป โดยมิได้เห็นแก่ความเป็นเทพราชาและภัตตาหารทิพย์รสเลิศนั้นแต่อย่างใด พระเถระเดินไปอย่างมุ่งมั่น แล้วมาหยุดยืนอยู่ณเบื้องหน้าของหญิงผู้อาภัพ ซึ่งเป็นอดีตมารดาของท่าน ฝ่ายหญิงผู้อาภัพลืมตาขึ้นมองดูได้เห็นพระเถระมาบิณฑบาตอย่างนั้น เธอก็คิดว่า โอ๋หนอ พระคุณเจ้ากัสสปะ ท่านเป็นผู้มีอานุภาพมาก ท่านสมควรแก่ภัตตาหารดีๆ แต่เราน่ะไม่มีของกินอะไรที่ประณีตคู่ควรกับท่านเลย มีเพียงน้ำข้าวและข้าวตังที่มีรสจืดชืด แถมยังมีเศษหญ้าและฝุ่นอยู่ในภาชนะที่สกปรก เราจะไม่ถวายอาหารเลวอย่างนี้แด่พระคุณเจ้า ว่าแล้ว เธอก็ได้กราบนิมนต์ว่า ขอพระคุณเจ้าจงโปรดสัตว์ข้างหน้าเถิดเจ้าค่ะ แม้หญิงอาภัพจะกล่าวนิมนต์ให้ไปบิณฑบาตที่อื่นก็ตาม แต่พระเถระก็ยังคงยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น แม้ว่าผู้คนที่อยู่ในบ้านที่หญิงอาภัพนั้นอาศัยอยู่ จะนำเอาอาหารที่แสนประณีตมาน้อมถวายแด่ท่าน ท่านก็ไม่รับ เพราะตั้งใจแน่วแน่ที่จะโปรดอดีตมารดาของท่าน ฝ่ายหญิงเข็นใจนั้น เมื่อเห็นว่าพระเถระมาในที่นี้ เพราะต้องการจะรับเฉพาะทานของตน เธอจึงเกิดความเลื่อมใส มีใจเอื้อเฟื้อ จึงได้เกลี่ยข้าวตังและน้ำข้าว ใส่ลงในบาตรของพระมหากัสสปะเถระ เมื่อได้ภัตตาหารมาแล้ว พระเถระได้นั่งลงบนอาสนะที่ผู้คนปูเอาไว้ แล้วจึงฉันภัตตาหารนั้น เพื่อให้หญิงอาภัพได้เห็น เพื่อเพิ่มพูนความศรัทธาเลื่อมใสของเธอให้มากยิ่งขึ้นไป เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จสิ้น พระมหากัสสปะได้กล่าวอนุโมทนากับหญิงผู้อาภัพนั้น และก่อนที่ท่านจะเดินจากไป ท่านได้บอกให้เธอทราบว่า อุบาสิกา นับย้อนจากนี้ไป ในภพชาติที่สาม ท่านได้เคยเกิดเป็นมารดาของอาตมา ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขด้วยเถิด หญิงผู้อาภัพฟังแล้วก็อัศจรรย์ใจ มีจิตเลื่อมใสอย่างไม่มีประมาณในพระคุณเจ้า เธอบังเกิดมหาปิติ ยินดีในทานที่ได้กระทำในครั้งนี้ ต่อมาในยามต้นของค่ำคืนวันนั้นเอง เธอก็ได้เสียชีวิต ตายจากโลกนี้ไป ด้วยใจที่เกาะเกี่ยวอยู่ในบุญที่ได้ใส่บาตรกับพระเถระ ด้วยอำนาจบุญนี้ ได้ตัดรอนวิบากกรรมชั่วที่หญิงอาภัพเคยกระทำเอาไว้ ชิงช่วงส่งผลก่อน ทำให้เธอได้ไปบังเกิดเป็นเทพนารีในสวงสวรรค์ชั้นนิมมานรดี สวงสวรรค์ชั้นที่ห้า เป็นผู้มีรัศมีกายที่สว่างไสว รุ่งเรืองด้วยทิพยสมบัติที่น่าเจริญใจ ฝ่ายท้าวสักกะมหาราช ได้ตามดูเธอมาโดยตลอด เมื่อทรงทราบว่าหญิงอาภัพนั้นเสียชีวิตแล้ว ท้าวสักกะก็ตรวจตราดูทันทีว่าเธอไปเกิดณภพใด แต่ทว่าแม้จะตรวจตราดูทั่วทั้งสวรรค์จาตุมหาราชิกา หรือสวรรค์ชั้นที่หนึ่งและดาวดึงส์พิภพ ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่สองที่อยู่ในขอบข่ายยานของท้าวสักกะ ที่พระองค์สามารถตรวจตราดูได้ แต่พระองค์ก็มองไม่เห็นเธอแต่อย่างใด ในยามเที่ยงคืนนั้นเอง ท้าวสักกะจึงเข้าไปหาพระมหากัสสปะเถระ เพื่อตรัสถามถึงสถานที่เกิดของหญิงอาภัพนั้น ฝ่ายพระเถระได้ทูลบอกสถานที่บังเกิดของหญิงนั้นว่า บัดนี้เธอได้ไปเกิดในสวงสวรรค์ชั้นนิมมานรดี สวรรค์ชั้นที่5ซึ่งสูงกว่าภพภูมิของท้าวสักกะ ทำให้ท้าวสักกะนั้น ปีติยินดีในผลของทาน พระองค์ทรงกล่าวสรรเสริญคุณของพระมหากัสสปะเป็นอเนกปริยาย แล้วจึงเสด็จกลับสู่วิมานของพระองค์ไปในที่สุด ฝ่ายพระเถระได้นำเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้น มาเล่าถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงรับว่าเป็นความจริง แล้วทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นอเนกปริยาย โปรดพุทธบริษัทที่มาประชุมรวมกันณที่นั้นให้ได้บรรลุธรรมเป็นจำนวนมาก นี้คือวิธีการแทนคุณของพระอรหันตเจ้าผู้ทรงคุณอันเลิศ แม้จะมีไทยธรรมรสเลิศและประณีต แต่ท่านไม่ได้ใส่ใจ ขอรับไทยธรรม ซึ่งเป็นเพียงอาหารเหลือเดนจากอดีตมารดาของท่าน เพื่อหวังให้มารดาได้บุญใหญ่ จะได้มีที่พึ่งพ้นจากนรก จึงเป็นข้อคิดให้แก่ลูกทุกคนว่า สมบัติในโลกเลี้ยงพ่อแม่เราก็เพียงแค่ชาติเดียว แต่บุญที่ท่านได้ทำด้วยมือของท่านเอง จะติดตามหล่อเลี้ยงท่านไป ข้ามภพข้ามชาติ ดังนั้นอย่าเพียงแค่มอบทรัพย์ให้ท่าน แต่จงมอบอริยทรัพย์ คือพาท่านให้ได้สั่งสมบุญ ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เพื่อให้ท่านได้มีเสบียงบุญเป็นของตนเอง ติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ นี้จึงจะได้ชื่อว่าเป็นการทดแทนคุณแบบอริยะที่แท้จริง